สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเอิร์ธ GoWithMe สำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านท่าช้างฮิลอำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อขึ้นมาก็จะเจอกับร้านกาแฟริมเขาที่เห็นวิวภูเขาสุดลูกหูลูกตา อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันตอนนี้ครับผม ร้านนี้จะเน้นไปที่วัสดุที่เป็นกระจกใส เพื่อให้เราได้เสพบรรยากาศธรรมชาติรอบตัวได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งยังมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการพวกเราอย่างมากมาย และที่สำคัญยังเป็นจุดเช็คอินของนักปั่นและ biker ทั้งหลาย ยังไงใครที่อยากเสพบรรยากาศแบบนี้ก็ตามพวกเรามาได้นะครับ เพื่อนๆคงสงสัยนะครับ ว่าวันนี้เรามาอยู่ทำไมกันแถวนี้ ใช่แล้วครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเปิด map โฮมสเตย์แห่งใหม่ ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนา โฮมสเตย์แห่งนี้มีชื่อเรียกว่า GerLeeGrow ซึ่งเป็นภาษาปากายอ แปลว่าช่องลมทำให้โฮมสเตย์แห่งนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าบ้านแห่งสายลม บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปแวะกินข้าวกันก่อนนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู บ้านแห่งสายลมครับผม ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางไป GerLeeGrow ครับ ผมขอแวะกินก๋วยเตี๋ยวสักแป๊บนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ โฮมสเตย์ครับ GerLeeGrow ข้างบน เจอกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้าน GerLeeGrow ที่พักของเราในคืนนี้แล้วนะครับสำหรับวิธีการเดินทางมาที่นี่มีอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ก็แบบพวกเราเลยครับ ขับรถมาเองสามารถปัก GPS ได้เลยนะครับ GPS ก็จะพาเรามาตามเส้นทางเชียงใหม่หางดงสะเมิงนะครับ เข้าสู่ตัวอำเภอกัลยาณิวัฒนาแต่ยังไม่ถึงนะครับ ระยะทางจากเชียงใหม่มาถึงเนี่ยประมาณ 109 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็น 2 ชั่วโมงที่แบบผ่านไปเร็วมากนะครับ เพราะว่าบรรยากาศข้างทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็วิวที่แบบสุดลูกหูลูกตาทำให้การขับรถของเราเป็นเรื่องง่ายไปเลย วิธีที่ 2 เดินทางโดยรถสาธารณะ โดยสามารถไปขึ้นรถได้ที่สถานีขนส่งช้างเผือก ให้สังเกตรถสีเหลืองที่มีป้ายเชียงใหม่วัดจันทร์ โดยจะมี 2 รอบต่อวันก็คือรอบ 9 โมงเช้ากับ 11 โมงเช้า ซึ่งสามารถบอกคนขับได้เลยนะครับ ว่าจะมาลงที่นี่บ้าน GerLeeGrow ก็จะมาถึงที่นี่เลย และส่วนขากลับก็ไม่ต้องห่วงโบกรถคันเดิมตอน 7 โมงครึ่งและ 8 โมงครึ่งนะครับ ก็จะถึงเชียงใหม่ตอนบ่ายๆ ถึงไม่มีรถก็สามารถมาที่นี่ได้ครับ เรามาดูในส่วนของห้องพักที่นี่กันนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นบ้านหลังเดียวนะครับ แบ่งเป็นห้องห้องมีอยู่ประมาณ 5 ห้องนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะพามาดูห้องก่อน โดยห้องแรกนะครับ ก็จะนอนกันได้ประมาณ 3 คนนะครับ ดูบรรยากาศ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวตามมาครับ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกัน ห้องต่อไปนะครับ ก็จะนอนได้ ห้องนี้เป็นห้องเล็กนอนได้ 2 คนนะครับผม เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูกันครับผม ครับ มาครับ มากันที่ห้องถัดไป นี่ครับ นอกจากห้องแล้วก็ยังมีเป็นล็อกให้เรากางมุ้งเอาที่นอนมาปูได้ครับ นอนเพิ่มได้ เดี๋ยวมาดูห้องต่อไปกันครับ นี่ก็เป็นห้องเล็กอีกห้องสำหรับคู่รัก ไว้มาสวีทกันนะครับ นอนได้2 คน แล้วก็ยังมีห้องใหญ่ที่สุดของบ้านก็คือห้องนี้ครับ นอนได้2 คน 4 คน <laughs> นอนได้4 คนครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ที่นี่จะมีอยู่ 4 ห้องนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นชั้นบน 2 ห้องน้ำแล้วก็ชั้นล่างอีก 2 ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูนะครับ ทางลงก็จะค่อนข้างชันหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับวัยรุ่นอย่างผม การได้มาพักผ่อนที่นี่นะครับ เปรียบเสมือนเป็นธรรมชาติบำบัด ได้อยู่กับตัวเอง ใช้ชีวิต slow life ดูวิวพระอาทิตย์ตกดิน กินลมชมนก ชมไม้ ซึ่งที่พักที่เนี่ยก็เพียง 650 บาท ได้ทั้งอาหารเช้าและเย็น คุ้มมากๆเลยครับ อย่างที่บอกครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว ผมขอตัวไปชมพระอาทิตย์ตกดิน และเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนมื้ออาหารเย็นนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดู อาติกี้ป่ะ ในส่วนของอาหารเย็นของเราในวันนี้นะครับ ทางที่พักก็จัดมาให้แบบเต็มอิ่ม โดยประกอบไปด้วยเนี่ยครับไก่ทอด2จานเบ้อเร่อเลยนะครับ และยังมีต้มจืดแตงกวายัดไส้หมูสับ ซึ่งมันค่อนข้างจะหอมมากเลยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างนึงครับเมนูเด็ดของทุกโฮมสเตย์สำหรับคนที่กินอาหารบางชนิดไม่ได้นะครับ หรือว่ากินยากหน่อยนึงก็ไข่เจียวครับ ผมเชื่อว่าไข่เจียวนี่กินได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เด็ดของที่นี่ประจำวันนี้นะครับ เป็นตำน้ำพริกปลากระป๋องใส่ผักอีลึงนะครับ หรือภาษาถิ่นของที่นี่ เรียกว่าหอวอครับ ผักหอวอ โดยผักชนิดเนี่ยจะมีแค่ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเท่านั้น ก็คือใครที่มาก็จะได้กินแค่ช่วงนี้นะครับ คือปีละครั้งสำหรับใครที่มาหลังจากเนี่ยผมคิดว่าคงจะอดแน่นอนนะครับ ก็ต้องมาปีหน้านะครับ มาซ้ำยังมีอีกอันนึงครับ welcome drink คือกินเพื่อล้างคอล้างปากก่อนจะรับ ให้แบบลิ้นมันเปิดต่อมรับรสนะครับ มันก็จะได้รสชาติของอาหารของที่นี่ได้แบบ เต็มที่นะครับ แต่ตอนผมมันไม่กินแอลกอฮอล์ครับขอตัวก่อน ใครที่อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็มากินที่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนบรรยากาศของเรารอบกองไฟคืนนี้จะชิลขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหลังจากผมกินข้าวเสร็จครับ เจอกันครับ นอกจากข้าวเย็นแล้วครับ ที่นี่เรายังสามารถนำอาหารมาทำกินเองได้นะครับ เป็นแคมปิ้งปิ้งย่างบาร์บีคิวหรือจะกินหมูย่างสไตล์ไทยๆแบบเราก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็เตรียมมากันเยอะเลยทั้งหมูย่างหมูกระทะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันครับว่า มันจะชิลและฟินขนาดไหนครับผม เจอกันครับ
ไม่มีทางหนี ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปาก บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ ให้จำไม่อยากทำไม่รำคาญเพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง
ปรบมือ สวัสดียามเช้าครับทุกคน เช้านี้อากาศดีมากเลยครับ สูดอากาศเข้าได้เต็มปอด เก็บเกี่ยวพลังงานให้เต็มที่นะครับ ใครที่มาชาร์จแบตที่นี่ผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วก็ตอนนี้ในส่วนของอาหารเช้า ของเราในวันนี้ก็พร้อมแล้วครับ วันนี้มีข้าวต้มหมูกับไข่ลวก แล้วก็ยังมีไก่นักเก็ตหรือคาราเกะครับ เตรียมต้อนรับพวกเราตั้งแต่เช้าตรู่เลยครับ พี่เจ้าของบ้านตื่นขึ้นมาทำให้ เดี๋ยวผมขอตัว กินข้าวกับวิวสวยๆ ก่อนนะครับ ทริปกัลยา GerLeeGrow ของเราก็ขอจบการเดินทางไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากตามเรามาเดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลไว้ให้ในโพสต์นะครับ ไปดูกันได้เลย แล้วก็ครั้งหน้าเราจะไปเจอกันที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจให้กับช่อง GoWithMe ด้วยนะครับ และเดี๋ยวผมขอลาไปด้วยวิวสวยๆข้างหลังผมนี้ และเจอกันครับ